ซีรีส์เก้าอี้สี่ขาตอนที่1นะครับเรื่องของ TIMING ควรทำอะไรในตอนนี้ ยกตัวอย่างแบบนี้ครับว่าเวลาเราเปิดกราฟมาไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรใด ๆ ก็ตามแต่ พอเราเปิดกราฟมาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกคำถามแรกๆเลยที่เราจะต้องตอบตัวเองให้ได้ ก็คือตอนนี้กราฟมันบอกเงื่อนไขอะไรกับเรา เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตอนนี้ฉันควรจะรอ หรือควรจะวางแผน action กับกราฟนี้อย่างไรดังนั้นเนี่ยเรามาวาดรูปยกตัวอย่างกันดีกว่าครับว่าสมมุติว่าไอ้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันคือแนว cluster แล้วสีดำเนี่ยที่วิ่งขึ้นมาเส้นสีดำเนี่ยเป็นแนวราคาของ time frame ใหญ่ซึ่งเรามองว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะไต่ขึ้นไปต่อได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอมันเจอ cluster เนี่ยดูเหมือนว่ามันน่าจะมีโอกาสในการย่อตัวลง แล้วปรากฏว่าเราไปเปิดเจอ time frame ที่เป็น time frame สีแดงในที่นี้ที่เรากำลังวาดกันอยู่เนี่ยแล้วปรากฏว่าพอมันถึง cluster เนี่ยแล้วมันมีการย่อลงมา oversold เนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า time frame สีดำเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปไต่ขึ้นไปต่อเลื้อยขึ้นไปต่ออีกไหมแต่ time frame สีแดงนี่แหละจะเป็นตัวที่จะบอกเราได้ครับว่า time frame สีดำจะวิ่งขึ้นไป overbought ต่อไหมดังนั้นเนี่ยพอ time frame ที่วิ่งขึ้นมาชนที่ cluster ครับมันมีโอกาสย่อลงได้หมดซึ่งในการย่อลงเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเงื่อนไขแผ่นใสเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งในที่นี้เรารู้แล้วว่า time frame สีแดงมีโอกาสย่อลง sto oversold อยู่ 1 เที่ยวเราซูมภาพกันให้ดู ดังนั้นเนี่ยพอมันมีการย่อลง sto oversold 1เที่ยว ปรากฏว่าไอ้จังหวะตรงนี้แหละครับเป็นจังหวะที่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ timing ครับว่าแล้วตอนนี้เราควรจะทำอะไร มันแยกเป็น2 choice choice ที่ 1 คือเราคิดว่ามันจะวิ่งขึ้นแบบนี้ time frame สีแดง ซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะตอบโจทย์ว่าสีดำมันจะลากเลื้อยขึ้นไป overbought ต่อ แต่ในอีกทางหนึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้สีดำมันจะไต่ขึ้นไปต่อไหมดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเปิดกราฟมาเจอณตำแหน่งตรงรูปดาวตรงนี้สิ่งที่ผมอยากจะท้าถามก็คือ แล้วคุณควรจะทำอะไรณ position ตรงนี้ถูกต้องครับมันคือจุดที่คุณควรที่จะหาจังหวะพิจารณาในการเปิด L เพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าสุดท้ายแล้วราคาเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปไหมหรือราคา time frame สีแดงมันจะวิ่งขึ้นมาแค่นี้วิ่งขึ้นมาแค่นี้แล้ว overbought เจอ overbought แบบนี้ไม่ผ่าน high แล้วมีการเลี้ยวลงแบบนี้ จนทำให้ time frame สีดำเนี่ยมีการทิ้งตัวย่อลงแบบนี้ เราไม่รู้หรอกครับ ดังนั้น timing ของเราในตอนนี้มันบอกเราว่าอะไรฟังดีๆนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ต้องค่อยๆทำความเข้าใจ จังหวะตรงนี้เราควรที่จะเปิด L แล้วเมื่อ time frame สีแดงเนี่ยขึ้นมา sto overbought แล้วให้เราเลื่อนจุด cut เนี่ย stop loss เนี่ยเอามาไว้ที่ต้นทุน แล้วให้เราไปเฝ้าสังเกตณตรงจุดตรงนี้ครับว่าถ้ามันมีสัญญาณบอกการกลับตัวลง นั่นหมายความว่าไอ้แผนของการที่เรามองว่า time frame สีดำจะไต่ขึ้นไปต่ออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริง ดังนั้นให้เราพิจารณาในการมองลงครับหรือหาจังหวะในการเปิด short แทน ดังนั้นเนี่ยไอ้ order L เนี่ยคุณก็ต้องคืนมันไป ถ้าราคาเนี่ยมันมีการไหลลงมาจริง ๆ แต่สิ่งนี้แหละครับจะเป็นตัวป้องกันสำคัญในการที่จะทำให้คุณนั้นไม่ตกรถเมื่อคุณรู้ว่า timing ตอนนี้หรือเวลาตอนนี้ เราควรจะดักจังหวะกราฟอย่างไรบ้างครับ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือการเทรดให้ได้ และเป็นให้ได้ด้วยตัวเองนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ